ได้นะจ๊ะ โอเค ครั้งแรกไม่ขึ้นอ่ะ
คือวาซาบิอร่อยมาก ใครที่ชะโงกหัวลงไปแล้วเนี่ยไม่เห็นเงาหัวตัวเองอะแสดงว่า
มันเกิดขึ้น
กำลังจะมีอันเป็นไปไหนลองชะโงกหัวลงไปสิ
ようこそ NTStyle อันดับแรกเลยอยากให้เพื่อนกดไลค์และกด subscribe กับพวกเราด้วย วันนี้เรามาพบกันในช่วงสองสาวพาเที่ยว
สองสาวพาเที่ยว
ซึ่งเราได้กล่าวไปที่คลิปที่แล้วแล้วเนาะว่าวันนี้เราจะมาเที่ยวเมืองโคยะซัง ซึ่งเป็นเมืองที่เราอยู่กันนั่นเองแล้วเมืองนี้ความพิเศษของเขาก็คือเป็นมรดกของโลก และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมายัง 1,200 กว่าปีด้วยกันเลย และทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเมืองนี้มันมีอะไรบ้าง
ก็คือเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นเมืองที่แบบสำหรับแบบท่องเที่ยวจริงๆเลยอะ
อืม อืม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 
สองข้างทางก็จะมีแบบพวกร้านขายของขายของ
ใช่ร้านอาหารอืม
แล้วก็ แล้วก็จะมีพวกแบบวัดเรียงรายกันเต็มเลยนะก็เป็นวัดที่สามารถพักได้
อืม อืม
แล้วก็จะมีวัดที่แบบเป็นวัดปกติก็มีนะวันนี้เราก็จะมาเริ่ม
อ่ะใช่
ที่แรกเลยจุดเริ่มต้นของเราก็คือเป็นไดมงนะที่ทุกคนเห็นก็คือไดมงซึ่งก็แปลตรงตัวเลยคือเป็นประตูใหญ่ใครที่แบบขับรถขึ้นมาเนี่ยก็ใช่ก็จะเห็นประตูเนี้ยอันดับแรกเลย
ที่จุดเริ่มต้นของเราเลยอืม ประตูใหญ่ ใช่ ก็จะได้เห็นประตูเนี้ยก่อน จะเข้าเมืองโคยาซังของเรานั่นเอง
ซึ่งเห็นไหมด้านหน้าประตูเนี่ยก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นโอนิเป็นยักษ์หรืออะไรเงี้ย
อืม อืมเป็นยักษ์ตัวใหญ่
ซึ่งเฝ้าอยู่ข้างทางเขาก็เชื่อกันว่าคอยปกปักรักษา
อืม ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะที่ทุกคนที่ขับรถผ่านอ่ะจะต้องจอดรถแล้วก็
จอดรถแล้วก็มาถ่ายรูปกันจริงๆ
มาถ่ายรูปก่อนใช่แล้วความพิเศษของมันที่แบบเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกก็คือตอนกลางคืนอ่ะตรงส่วนของไดมงตรงเนี้ยจะมีไฟเปิดเนาะ
เขาจะมีสปอตไลท์
ซึ่งมันจะสวยมาก
ซึ่งแบบสวยมากคือสามารถแบบคนที่ขับรถขึ้นมาสามารถมองเห็นตั้งแต่ไกลๆเลยว่าเนี่ยคือไดมง
อืม ใช่ใช่เป็นประตูทางเข้าของโคยะซังอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ และด้านข้างก็จะเป็น
ทาง
ปีนขึ้นเขา
ขึ้นเขาเออ
ซึ่งมันก็จะไปออกอีกทางหนึ่งข้างในลึกๆเลยก็คือเขาเรียกว่าเนียวนิงโดนะเป็นสมัยก่อนน่ะโคยะซังอ่ะเขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาในเมือง
อืม ใช
ซึ่งผู้หญิง่อ่ะที่อยากจะเห็นโคยะซังก็จะต้องไปอยู่ตรง
อยู่ตรงนู้นตรงจุดตรงนู้นอืม
เนียวนิงโดใช่คือมันจะเป็นเขาสูงๆนะซึ่งมองลงมาเห็นโคยะซังได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นกันดีกว่า
ไปชมกันเลย
คือตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในเมืองแล้วนะ
ใช่เดินเข้ามาถัดจากไดมงมาแล้วกำลังจะไปหาร้านข้าวกินกันเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสักหนึ่งร้านเนาะ
อืม ใช่ ถูก อืม
ว่าแบบร้านที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอไปดูกันว่าเราจะเข้าร้านไหน
โอเค จะบอกว่าอันนี้เพิ่งจะเป็นเริ่มต้นเข้าเมืองนะ คาราโอเกะ คาราโอเกะคาราโอเกะ คาราโอเกะ
อร่อย
พิซซ่านี่ไงจ้า มาริโอ
ดูธรรมดาแหละ
เสร็จแล้วทุกคนตอนนี้
พร้อมเดินทางอิ่มแล้ว
ออกจากร้านมาปุ๊บก็ถึงเลยนะ
<laughs>
ดังโจการันนะทุกคน
แล้วก็เวลาสมมติมีงานหรือมีอะไรสำคัญสำคัญเนาะที่พักแบบมารวมตัวกันอะ เขาก็จะมาที่นี่
ก็จะเป็นตรงนี้ใช่
อันเนี้ย
โครงสร้างของสถานที่มันจะคล้ายๆกันนะทุกคน ข้างหน้าประตูอะ
ที่ตรงเนี้ยก็คือจะเหมือนไดมงแบบเมื่อกี้เลยคือตอนกลางคืนอะจะมีไฟเปิดเลยทุกคน
ข้างในจริงๆปกติแล้วเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้า
ในโซนของด้านในข้างหน้าก็คือเราจะเข้าไปไม่ได้ถ่ายข้างในไม่ได้เนาะก็จะถ่ายด้านหน้าให้ดู
ใช่ เราจะถ่ายข้างนอกให้ดู เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันก่อนเลยนะ ตรงนี้เห็นลุงไหมที่เขาหมุนกันอยู่อะคือเขามันหนักมันแข็งมากนะทุกคนตรงนั้นอะคือเขาต้องให้หมุน ให้ครบ 3 รอบ
ให้มัน
เดี๋ยวเราจะไปหมุนบ้างนะ <laughs> จะเป็นตัวแทนเป็น
ตัวแทนไปหมุน
ผู้กล้า
ได้เหรอคนเดียวอะ ทุกคนเรามาดูกันนะว่านกน้อยจะสามารถหมุน <laughs> ได้นะจ๊ะ อย่ายอมแพ้ลุง นี่ทุกคนมันก็จะพอมันเลื่อนได้แล้วมันก็จะสามารถแบบเลื่อนไปได้เรื่อยๆเลยทุกคน นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหวเปล่า3 รอบ ยอมอันนี้ก็ทำให้ดูแบบคร่าวๆเนาะว่าแบบว่าเป็นยังไง ตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมที่มันเป็นระเบียงอะช่วงเทศกาลของการปาโมจิอะคือที่เมืองเนี้ยมันจะมีเทศกาลปาโมจิไว้ทุกคน
อืม
ก็จะมีพระออกมายืนตรงระเบียงตรงนั้นแล้วก็ปาลงมาข้างล่างทุกคนก็รอรับ
รอเก็บเอาแล้วโมจิก็เอาไปทำอะไรกินได้แบบพวกแบบ
ใช่ซึ่ง ต้มกับถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนเขาให้เรามามันก็คือจะแข็งๆอะซึ่งถ้าปาโดนอะเอาจริงๆอะ
เออใช่ เจ็บ
แอบเจ็บ
นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป เขาเรียกว่าต้นอะไรสักอย่างอะต้นที่แบบว่ามันเป็นพิเศษอะปกติอะมันจะมีแค่สองกลีบแต่อันเนี้ยคือเหมือนแบบมันศักดิ์สิทธิ์อะมันมีสามกลีบ
อืม อืม เรามาลุ้นกัน
เนี่ยปกติมันจะเป็นแค่สองกลีบแบบนี้เห็นปะ
อันนี้อ่ะ อ่ะ
คือเราต้องหาให้ได้แบบสามกลีบมันที่เป็นสาม
เอามารวมกันก็ได้ไหมโอเค เราอะเจอเว้ยแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปหยิบมันได้
นี่เราจะเล่าเหตุการณ์ ช่วงนี้ให้ฟังนะทุกคน คือเมืองโคยะซังอ่ะ
เกิดในนี้เลย
มันเป็นเมืองที่ ธรรมชาติเยอะมาก
เป็นธรรมชาติจริงๆเออเราจะเหมือนได้อยู่กับสัตว์ป่าใกล้ๆอะระยะใกล้
มีกวาง ใช่ ปกติคือเราต้องไป night safari หรือไป
ใช่เป็นสวนสัตว์เปิดอะสวนสัตว์เปิด
ซาฟารีเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยเปิดถึงจะได้เห็นไม่
ที่นี่ไม่จ้ะ
นานๆทีเนี่ยก็จะมีหมีเนี่ยออกมาวิ่ง
หมีวิ่งออกมา
หมีคือมันไม่ใช่หมีตัวแบบเล็กๆนะ
ตัวใหญ่ๆ
หมีใหญ่ๆตัวดำๆอ่ะ
เออมีทั้งเป็นมาเป็นครอบครัวเลย
เออ
พ่อแม่ลูกมีลูกด้วย
ใช่บางทีนะก็ปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาอะไรอย่างเงี้ย
หลังคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีตอนกลางคืนก็มีกวางแล้วออกมาวิ่งเล่น
ใช่ แต่ไม่เหมือนนารานะที่แบบว่า
ทำร้ายเขานะ อืม
มันจับได้อะไรเงี้ย
วิ่งเข้า ถามทูบหรืออะไรสักอย่าง
อันนี้คือเป็นสถานที่ที่เขาแบบตอนเช้าอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรกุมะอะทำกุมะ
เออทำพิธีเผา
เผาไม้อ่ะจะมีพระมาทำนะทุกคน
อืม
อืม แบบเผาไฟแบบลุกๆ อันนี้ก็คือเป็นอีกกิมมิคหนึ่งของ
อืมใช่ใช่
โคยะซังเหมือนกันที่ใครมาแล้วแบบตอนเช้า6 โมง
บางวัดเขาก็จะมีทำให้ใช่ไหม
เออก็จะมีแบบตีกงตีกลองหรือไม่ก็แบบว่า
บางวัดอืมอืมอืม
จริงๆนะถ้าใครมาวากายาม่านะคืออยากให้ขึ้นมาบนนี้มากๆเลยอะ
อืม
คือมันว้าวตั้งแต่ขึ้นเคเบิลแล้วอะมันเป็นรถไฟซึ่งที่มันไม่ใช่รถไฟที่มันวิ่งแนวตรงมันวิ่งประมาณ60 องศา
อะไรนะคน เออเอียงอะเอียง
เออขึ้นไปข้างบนจริงๆ
ทะแยง คือมัน Amazing มากทุกคน
คือแบบ คือเขาคิดได้ยังไงคือเขาทำได้ยังไงจริงๆพูดเลยว่าใครมาวากายาม่าแนะนำให้มาเมืองนี้เลยจริง
ใช่ อ่าใช่อ๋อแล้วความพิเศษของโคยาซังอีกอันหนึงคือตอนฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
ๆสวย
สวยมาก
เนี่ยทุกคนเห็นตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็คือเป็น
ก็จะแดงแบบส้มแดงเลยนะทั้งแถบเลย
แดงตรงนี้คือเป็นสถานเป็นทางที่คนที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันด้วยเนี่ยเห็นว่ามันก็เริ่มจะแบบว่า
ใช่ เริ่มมีเปลี่ยนละมีเปลี่ยนแต่คือมันจะแบบแดงส้มไปทั้งแถบเลยทั้งเลย
ใบไม้แดงแล้ว สวยแล้ว ใช่ ตอนนี้เราเดิน มาจะถึง museum แล้วมันเป็นพิพิธภัณฑ์ ของเก่านะ
ของเก่า
ซึ่งจริงเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้เนื่องจากเขาไม่ให้
ใช่ ไม่ให้ถ่ายวิดีโอไม่ให้ถ่ายรูปก็เลยอาจจะบอกได้แค่ว่าเออมันก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่แบบว่า
ถ่ายรูป อืม อ๋อ
ก็เล่าถึงแบบมันจะมีพวกตัวละครจะเรียกเป็นอะไรดีอะ <laughs> เป็น
ตัวละครอะไรเป็น
รูป
คนสำคัญบนเขาหรือว่าเป็น
เออเออแบบคือเขาก็จะอธิบายแล้วก็เหมือนเป็นภาพแบบจำลองรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีพระเออนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูแค่แบบว่าคร่าวๆนะ
อืม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเลโฮคังนะพิพิธภัณฑ์
ใช่อ๋อมัน
ข้างในก็จะมีแบบพวก
เขาเรียกว่าอะไรวะ คือพระในแต่ละ
บุษโซก
เขาก็จะบอกประวัติความเป็นมาแล้วก็มีทั้งเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์หรืออะไรที่เป็นแบบเหมือนมรดกของเขาอ่ะ
ซึ่งถ้าใครสนใจนะมันก็จะมีเว็บไซต์อยู่ซึ่งมีแปลภาษาไทยด้วย
ใช่เข้าไปดูได้นะเขาก็จะบอกไว้หมดเลยสะพานแดงที่เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งเลยนะของโคยาซัง
เข้าไปดูได้ ถูกคือต้องถ่ายรูปนะจ๊ะคือตอนที่เราเรียนจบอะเราก็มาถ่ายยกแก๊งก็มาถ่ายกันตรงนี้
ใช่ ใช่เราก็เรียกว่าสะพานแดง
ซึ่งมันสวยมากถูก
<laughs> สะพานแดงนะทุกคน
คือมันเป็นจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆ
ตอนเรา ใช่ คือมันอยู่ตรงกลางแล้วคือเราก็จะเห็นนะถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะ
สวยคือตรงนี้สวยมาก
ตรงเนี้ย
คือทุกคน
ใช่จะเป็นแดงจะเป็นส้ม
ลองจินตนาการถึงความแดงของใบไม้กับสะพานแดงอันนี้คือแบบ
อืม คือสวยมาก
บาย ต่อไปเราจะพาไปดูมหาลัยที่เราเคยเรียนกันนะ
ใช่
เราถึงแล้วมหาลัยเรา เราก็จะไม่ได้พาเข้าไปข้างใน
จะให้ดูแค่มีตึกแต่จริงๆมันไม่ได้ใหญ่นะทุกคน
เลย ไม่ได้ใหญ่มันมีตึกนั้น แล้วก็มีข้างหลัง
เท่าที่เห็นอะ ข้างหลังก็เป็นโรงอาหารเล็ก
ไม่ แล้วก็มีห้องชงชาห้องอะไร
ๆอ่า
มันก็จะมีห้องแบบเล็กๆอยู่ข้างหลังแบบมีหน่อยๆมันมีโรงยิมนะข้างหลังไปอีกข้างหลังตึกไปอีกมันจะมีโรงยิม
ใช่ อืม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 เป็นโรงยิมใช่
อยู่ก็มี
ก็ปกติ
แบบ บาดแบดบ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอารมณ์เหมือนถ้าใครเคยดูซีรีส์ญี่ปุ่นอะมันก็โรงยิมประมาณนั้นแหละทุกคนแต่อาจจะไม่ได้แบบอลังขนาดนั้นอะมีร้านค้ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่เป็นบวยนะ
สวย
อันเนี้ยเราจะบอกว่าอันเนี้ยคืออร่อยที่สุด
นี่
เราจะพาไปชมร้านหนังสือแห่งเดียวบนเขา <laughs> สมัยเรียนอะเราต้องมาสั่งหนังสือตรงนี้
คือใช่เราต้องซื้อหนังสือเรียนที่นี่ซื้อทุกอย่างอุปกรณ์การเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาซื้อที่ร้านนี้เท่านั้นนะเพราะมีร้านเดียว
จองสั่งจองไว้ นี่ร้านนี้เลย พวกหนังสือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือแบบ ประ
ประวัติศาสตร์ของโคยะเนาะอืม
วัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย มีของฝากด้วย ประมาณนี้นะ ข้างในก็ไม่ต้องเข้าไปดูหรอก <laughs> เนี่ยก็จะมีพวกปูกงปูกันสีเสยอะไรแบบ
ก็นั่นแหละ นี่ คือครูใครใครอยากศึกษา ได้นะ มีร้านตัดผมด้วยนะ แต่อันนี้เป็นร้านตัดผมชาย
นี่ร้านตัดผม
ชอบอย่างเดียว
อันนี้เป็นร้านขายรองเท้าก็มีนะ
เราเคยมาซื้อจำได้ไหม
แพงมากค่ะ
<laughs>
มีร้านรองเท้าก็มี ส่วนใหญ่จะเป็นเกี๊ยแบบของญี่ปุ่นนะ
แล้วก็เป็นรองเท้าพระปะที่พระใส่
อันนี้ก็เป็นร้านขายร่ม ใช่ มีสารพัดแบบเลยมี อันนี้เป็น
คาเฟ่ที่ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้ว อันนี้ก็เป็นร้านอาหารแบบ เนาะหลายๆอย่าง ร้านใหญ่มาก
แล้วก็สำหรับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวตรงนี้ถ้าสมมติกลัวว่าแบบมันทางตรงไหนไปยังไงสถานที่ตรงไหนเรามี information ของ Koyasan ด้วยนะทุกคนซึ่งเขาก็จะให้บริการสำหรับนักต่างชาติอะเนาะชาวท่องเที่ยว
มีทุกภาษาแม้ภาษาไทยก็มีทุกคนไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะแบบอุ๊ยเราจะมาเที่ยวได้ไหมเราจะรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสามารถมาติดต่อสอบถามได้เลย
ถูก ถ้าคุยไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะ
อืม
พนักงานอ่ะเจ้าหน้าที่จะมาเรียกพวกเราไปแปลเองเพราะจริงๆเราเคยแล้ว
ใช่เขาคือเอาเป็นว่าเขาจะหาวิธีทางที่จะช่วยทุกคนได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
ใช่ ไม่ต้องห่วงเลย
นะจ๊ะอืม
เราเคยอยู่ๆก็แบบไปเป็นแบบ เป็นล่ามตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แบบงงๆนะฮะแบบงง
งงๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น information เนาะทุกคน
ๆอืม นี่แล้วก็รถบัสประจำเมืองเรา
นี่
นี่รถบัสประจำเมืองโคยะของเรานะจ๊ะ
ในนี้ก็จะมีพวกแบบ จักรยานมีรถอะไรให้เช่าแล้วก็ มีรถลากด้วยนะทุกคน
อืม วันนี้เราก็เพิ่งเห็นรถลาก
แต่ก็แพงอันนี้เป็นร้านของของฝากที่แบบว่า ใหญ่ที่สุดบนเขาแล้ว
คือถ้าสำหรับคนที่อยู่บนเนี้ยเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันน่ะเขามีให้อยู่แล้วปกติ ก็ไม่ได้ลำบาก ซื้อของซื้อผักอะไรอย่างเงี้ยมีหมดยกเว้นแค่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มี
ก็ถึงบอกว่าต้องมีรถมันถึงจะแบบสะดวกเนาะ
ใช่ใช่
คือเราทำตัวเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
เรา
แต่จริงๆแล้วเราอยู่มานานมาก
เป็นคน โคย่า เป็นแบบยากิโมจินะ
ใช่นี่ไงนี่มีอันนี้มีอันนี้
มีหลายๆแบบ อันนี้คือดังมาก
ของขึ้นชื่อของที่นี่นะจ๊ะ
แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบกิน โมจิย่างหรือว่าอังโกะ
นี่ไงขนมที่อย่างที่น้องน้อยบอกอ่ะ
เราก็ไม่ นี่อันนี้คือดังเหมือนกันบนเขานี่ บอกเลยว่าที่นี่คือแบบว่า มันสามารถกินในร้านได้ด้วยนะ มันจะอันนี้ก็คือเป็นไอศครีมพริกไทยนะร้านนี้จริงๆมันขายพริกไทย
อืม
ข้างนอกเห็นไหม จะเข้าไปดูก็ได้
อ๋อมันเป็นเซนส์อย่างนี้
ใช่ข้างในมันจะมีแบบ
ของการค้า
ชิมได้ด้วยนะ
อืม
ชิมสิ
แต่มันสวยอะของสวย
สวยมาก เพราะว่าสวย
ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเหมือนน้ำชาใช่ไหมตอนแรกเราก็คิดว่าน้ำชา
มันคือน้ำซุป ซุปแบบซุปจริงๆเลย
มันไม่เห็น
เห็นไหมทุกคนนี
ไม่น่ารัก
่
ไม่น่ารัก
มันคือแบบว่าข้างนอกคือวาฟเฟิลนิ่มๆแล้วอันนี้คือเขาก็จะมีพริกไทยมาแยกให้ใส่นะใครจะโรยก็โรยใครจะไม่โรยก็แล้วแต่
ไม่น่ารัก ไม่น่ารัก
คือมันดีมากมันน่ากินมาก
เดี๋ยวเราขอถ่าย ถ่ายอวดคนทางบ้านก่อน โอเค เราจะมาชิมกัน ชอบ ครั้งแรกแต่ไม่ขึ้นอ่ะ
คือวาซาบิอร่อยมาก นิ่มมาก
อืม อืม
เป็นไง
อืมอร่อย อืม
โอเค
โอเค เราก็จบกันไปแล้วเนาะกับการที่ไปกินของหวานมา
กิน
แล้วก็ อิ่มอร่อยเต็มที่แล้ว
อิ่มแล้วตอนเนี้ย
ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราต้องบอกไว้ก่อนว่า
อืม
เดี๋ยวเราอ่ะจะมี อีก episode หนึ่งเนาะให้สำหรับเพื่อนๆได้ติดตามสำหรับ
อืม
episode หน้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการไปทัวร์สุสานเมืองโคยาซังทุกคน
ถูก
อย่าลืมติดตามด้วยนะ
ซึ่งมันจะหลอนแล้วมันจะน่ากลัวแค่ไหนต้องรอติดตาม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ episode เนี่ยเราต้องลากันไปก่อน แล้วเราไปเรา episode หน้ากัน เจอกัน
บ๊ายบาย